เซ็นทรัลเวิลด์จัดงานคริสต์มาสอลังการอีกแล้ว
เขายกฮ่องกงดิสนีย์แลนด์มาไว้ที่ไทยเลยแหละ
ในงาน Disney The Magical Stars สองพันยี่สิบหก
ที่ลานหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เลย
ฟองจะพาทัวร์ว่าในงานมีอะไรบูธ Amazing Thailand ต้องโหลดแอป
บ้าง
Central X เพื่อแลกชิป แล้วก็นำมาหยอดให้ตกตรงกลางแบบนี้
อ้าวฉันได้เสื้อกลับบ้าน
ต่อมาจะเป็นโซนของ Toy Story จะมีสินค้าของนิยมจีนส์ที่มีลวดลายเป็นคอลเลกชันของ Toy Story เป็น
งาน
pet friendly ด้วยนะ
ฟาโรห์กับไอซิสน่ารักมาก
มาต่อที่บ้าน Mickey and Friends จะมีบ้านนี้ที่ขายตุ๊กตา
ซื้อครบ เจ็ดร้อย ได้ลูกอมด้วย
เจอเจ้าหญิงออโรรากับเจ้าชายด้วยหลังหนึ่งก็จะมีทั้งของใช้เสื้อผ้าเครื่องประดับ
อีก
สินค้าบางชิ้นเป็น Limited Edition ด้วยเวลาออกไปเล่นหิมะแล้ว Mickey and Friends จะมีหิมะตกทุกห้าโมงเย็นและทุ่มหนึ่งก็มาต่อที่บูธซูโทเปีย
ได้ โซน แล้ว
จะเป็นสินค้าของแบรนด์ Beverly Hills Polo Club อย่าลืมมาเช็คอินถ่ายรูปหน้าซูโทเปียกันนะ
และ
ฟองก็ไปบูธของ Stitch ที่มีคนต่อแถวเยอะมาก ภายในจะเป็นการพาไปชมเรื่องราวที่น่าประทับใจของแต่ละห้อง ข้างในน่ารักมากตกแต่งด้วยของสะสมของพี่อูนไดมอนด์เกรนประสบการณ์นี้ต้องไปดูด้วยตาตัวเองถึงต่อคิวนานแต่คุ้มมาก
ประ
พอออกมาก็จะเจอกับโซน Frozen ให้ feeling เหมือนเราอยู่ในอาณาจักรเอเลนเดล โซนนี้ก็จะมีหิมะตกตอนหกโมงเย็นและตอนสองทุ่ม แล้วรอบๆก็จะมีแบรนด์ร้านค้าที่มีคอลเลกชันสุดพิเศษเฉพาะงานนี้ และถ้าซื้อสินค้าในงานครบ ห้าพัน บาทสามารถนำไปแลกซื้อสินค้าสุด
สาด
exclusive ในราคาพิเศษได้ด้วยมีถึงวันที่
งาน
หก มกราคม หกเก้า นะ